กลับมาพบกับช่อง 5 อันดับสินค้าขายดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับสินค้าที่เราจะนำมาจัดอันดับกันใน EP ที่ 14 นี้คือ ต้นไม้มงคล กระแสการปลูกต้นไม้ในบ้าน ปัจจุบันได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย นอกจากเราจะได้รับอากาศบริสุทธิ์จากการคายออกซิเจนของต้นไม้ในเวลากลางวันแล้ว เรายังสามารถเลือกแบบเลือกสีของต้นไม้ เพื่อตกแต่งภายในบ้านให้สวยงาม ได้ตามสไตล์ของแต่ละบุคคลอีกด้วย และความเชื่อก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานในทุกยุคทุกสมัย หากทั้งสองอย่างมาอยู่ด้วยกันก็ยิ่งดีทวีคูณ วันนี้เราจึงนำเสนอต้นไม้มงคลที่ใช้ปลูกภายในบ้าน ว่าจะมีชนิดใดบ้าง และมีความหมายมงคลอย่างไร ต้นไหนจะเสริมดวง หนุนบารมี เพิ่มเสน่ห์ หรือเรียกทรัพย์ ไปติดตามชมกันภายในคลิปได้เลยครับ ต้นไม้มงคลมียอดการค้นหาในเว็บไซต์อยู่ที่ 135,000 ครั้งต่อเดือน ข้อมูลวันที่ 15 สิงหาคม 2022 จากเว็บไซต์ Uber Suggest ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาคีย์เวิร์ด ข้อมูลตัวเลขการค้นหาที่ได้จะบ่งบอกว่าสินค้าตัวนี้ยังอยู่ในเทรนด์หรือไม่ ถือเป็นยอดการค้นหาที่สูงมากจริงๆครับ ยืนยันความนิยมของกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยในช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดี ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกรอบว่า ช่องนี้ไม่ได้เป็นช่องรีวิวสินค้า เราไม่ได้แข่งกับช่องรีวิวอื่น จุดประสงค์หลักของช่องนี้คือ ให้คุณใช้เวลาค้นหาน้อยลง แต่ได้สินค้าที่คุ้มค่าที่สุด จากการสำรวจอันดับต้นไม้มงคลของทั้งสองค่าย พบว่าคนนิยมซื้อต้นไม้มงคลจากร้านค้าใน Shopee มากกว่าร้านค้าใน lazada เยอะพอสมควรครับ คลิปนี้เราจัดทำพิเศษให้สำหรับคนรักต้นไม้ตัวจริง โดยจัดอันดับร้านค้าขายดีใน Shopee และ lazada ให้ถึง 9 อันดับตามเลขมงคล และในคลิปนี้จะมีเนื้อหาแตกต่างออกไปจากคลิปอื่นๆ โดยเน้นการสรุปความหมายของต้นไม้มงคลยอดนิยม รวมทั้งหมด 27 สายพันธุ์ ผลรวมมงคลเท่ากับ 9 และชี้เป้าว่ามีขายที่ร้านใดบ้าง โดยจะแบ่งหมวดหมู่ความหมายออกเป็น 9 ประเภทดังนี้ 1. เงินทอง โชคลาภ 2. เก็บทรัพย์ 3. ปกป้องคุ้มครอง 4. เป็นสิริมงคล 5. เสริมบารมี 6. ไร้อุปสรรค 7. ความไม่ย่อท้อ 8. เพิ่มเสน่ห์ และ 9. ความรัก เรามาเสริมเกร็ดความรู้ของการปลูกต้นไม้ภายในบ้านกันสักนิดนะครับ โดยพื้นฐานแล้ว ต้นไม้แทบจะทุกชนิด ต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโต การเลี้ยงให้ออกดอกใบได้สวยงามโดยการปลูกภายในบ้านหรือตัวอาคารนั้น สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจธรรมชาติของพันไม้ที่เรานำมาเลี้ยงก่อน ว่าต้องการแสงมากหรือน้อยเพียงใด เพื่อออกแบบจัดวางตำแหน่งของต้นไม้แต่ละชนิด ให้ได้รับแสงที่เพียงพอ ปริมาณน้ำที่ให้ก็ควรแปรผันกับปริมาณของแสงที่ได้รับด้วย โดยในคลิปจัดลำดับจะบอกว่าต้นไม้พันธุ์ไหนชอบแสงแดดจัดหรือแดดลำไร และปริมาณน้ำที่ควรให้สามารถปรับให้สัมพันธ์กับปริมาณแสงแดดที่ต้นไม้ได้รับในแต่ละวัน ยกตัวอย่าง หากปลูกต้นไม้ชนิดเดียวกันไว้ในที่ร่ม ปริมาณน้ำที่ควรได้รับใน1สัปดาห์ ควรน้อยกว่าการปลูกแบบกลางแจ้ง เนื่องจากต้นไม้ได้รับแสงแดดน้อย และมีปริมาณความชื้นมากกว่านั่นเอง และหากในกรณีที่ต้นไม้ได้รับแสงน้อยเกินไป อาจต้องนำไปรับแสงภายนอกบ้านบ้าง เพื่อให้ต้นไม้ได้มีการปรับตัว หรือใช้ไฟสำหรับการปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นตัวช่วยให้ต้นไม้ได้รับแสงอย่างเพียงพอ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการจัดอันดับดีๆในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ หมวดหมู่ความหมายที่ 1 เงินทอง โชคลาภ ลำดับที่ 1 ช้อนเงินช้อนทอง เรียกทรัพย์สินเงินทองไม่ให้ขาดมือ กวักเงินทองไหลมาเทมา ชอบแดดจัด รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 7 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 8 9 ลำดับที่ 2 มณีล้อมเพชร เรียกทรัพย์สินเงินทองไม่ให้ขาดมือ มีความเจริญรุ่งเรือง ชอบแดดจัด รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 5 6 7 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 4 6 8 ลำดับที่ 3 เปเปอร์หยก ดึงดูดเงินทองเข้าบ้าน เสริมโชคชะตา สร้างความมั่นคงและมั่งคั่ง ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 8 9 ลำดับที่ 4 แสงเงินแสงทอง เสริมโชคลาภวาสนา เสริมดวงชะตาแก่ชีวิต ช่วยให้มีลาภยศเงินทอง มั่งคั่ง ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 5 7 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 4 ลำดับที่ 5 เกล็ดทับทิม เสริมโชคลาภเงินทองไหลมา หากปลูกออกดอกงาม เงินยิ่งเข้ากระเป๋าทวีคูณ ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 5 6 7 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 4 6 7 ลำดับที่ 6 บันไดเศรษฐี เสริมดวงในเรื่องของโชคลาภ เพิ่มความร่ำรวยยิ่งขึ้น ชอบแดดลำไร รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 8 9 ลำดับที่ 7 ปีกนางฟ้า นำโชค เสริมโชคลาภ เสริมบารมี เรียกทรัพย์ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูก ชอบแดดลำไร รดน้ำ 1 ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 8 ลำดับที่ 8 เศรษฐีนำโชค โชคดีไม่ขาดหาย หากปลูกออกดอกงาม ยิ่งมีโชคลาภไม่ขาด ชอบแดดลำไร รดน้ำ 1 ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 7 8 9 ลำดับที่ 9 เทียนมหาลาภ นำพาความโชคดี มีลาภเงินทองเข้ามาในบ้าน ชอบแดดลำไร รดน้ำ 1 ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 4 6 8 9 ลำดับที่ 10 พรมออสเตรเลีย มั่งมีทรัพย์สิน เสริมดวงชะตาและโชคลาภ ชอบแดดลำไร รดน้ำวันเว้นวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 3 5 6 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 6 8 9 ลำดับที่ 11 ริบบิ้น เสริมโชคลาภเงินทอง หากปลูกให้แตกพุ่มได้ ยิ่งมั่งมีทวีคูณ ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำ 1 ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 3 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 7 8 9 ลำดับที่ 12 แพรหยก เสริมความมั่งคั่งและมั่นคง ดึงดูดเงินและการงาน ชอบแดดจัด รดน้ำ 1 ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 4 7 ลำดับที่ 13 ไผ่กวนอิม นำเงินทอง โชคลาภ ความสุข และความเจริญเข้าบ้าน ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และความรู้สึกไม่ดีออกไป ชอบแดดกลางและลำไร รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 8 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 3 4 5 อันดับที่ 14 กุหลาบหิน ส่งเสริมการเงิน การงาน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 8 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 หมวดหมู่ความหมายที่ 2 เก็บทรัพย์ ลำดับที่ 15 ออมเงิน เก็บทรัพย์ได้ดี มีเงินทองมาก ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 3 5 6 7 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 ออมเงินแคระ เก็บทรัพย์ได้ดี มีเงินทองมาก ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 6 7 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 6 หมวดหมู่ความหมายที่ 3 ปกป้อง คุ้มครอง ลำดับที่ 16 เล็บครุฑ คุ้มครองภยันตรายไม่ให้กล้ำกลาย ทั้งภูตผีวิญญาณชั่วร้าย เวทมนต์ดำ และสิ่งอัปมงคลต่างๆ ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 3 4 6 7 8 ลำดับที่ 17 กุมารเรียกทรัพย์ ปลูกไว้เฝ้าดูแลบ้านเรือน ให้โชคลาภ คุ้มครองป้องกันภัย นำโชคลาภมาสู่ผู้ปลูก ชอบแดดลำไร รดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 2 3 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 4 หมวดหมู่ความหมายที่ 4 เป็นสิริมงคล ลำดับที่ 18 โกศลเกล็ดทอง สร้างบุญกุศล เป็นสิริมงคล ชอบแดดจัดและแดดลำไร รดน้ำวันเว้นวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 3 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 6 8 ลำดับที่ 19 หลิวไต้หวัน เป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุข ชอบแดดจัด รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 8 ใน lazada ลิงก์ที่นำมาจัดอันดับไม่มีขายนะครับ หมวดหมู่ความหมายที่ 5 เสริมบารมี ลำดับที่ 20 สายลุง เสริมบารมี บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 2 4 8 9 ลำดับที่ 21 เฟิร์นข้าหลวง ส่งเสริมเรื่องชื่อเสียงและบารมี ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 4 5 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 1 2 3 4 6 8 หมวดหมู่ความหมายที่ 6 ไร้อุปสรรค ลำดับที่ 22 สับปะรดสี ทำให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค การเจรจาต่อรองไม่ติดขัด ชอบแดดกลางและแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 9 ส่วนใน lazada ลิงก์ที่จัดอันดับไม่มีขายครับ หมวดหมู่ความหมายที่ 7 ความไม่ย่อท้อ ลำดับที่ 23 ก้ามปูหลุด ไม่ยอมแพ้ สามารถเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว ชอบแดดกลางและแดดลำไร รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ที่มาของชื่อคือ เมื่อหักก้านหรือใบ ไม่นานก็จะมียอดงอกออกมาแทน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 5 6 8 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 7 8 หมวดหมู่ความหมายที่ 8 เพิ่มเสน่ห์ ลำดับที่ 24 พลูงาช้าง มีคนรักคนหลง อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีทุกข์ร้อน ชอบแดดกลางและแดดลำไร รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 5 6 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 3 4 6 หมวดหมู่ความหมายที่ 9 ความรัก ลำดับที่ 25 Baby Rose ความรักและความสำเร็จในชีวิตคู่ ชอบแดดลำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 6 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 7 9 ลำดับที่ 26 โฮย่า รูปหัวใจสื่อถึงความรักความผูกพันของผู้ให้ที่มีต่อผู้รับ ชอบแดดรำไร รดน้ำ1ครั้งต่อวัน ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 6 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 7 และมาถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่ 27 นะครับ บีโกเนีย สื่อถึงความรักของผู้ให้ที่มีต่อผู้รับ ชอบแดดรำไร รดน้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ขายใน Shopee ลิงก์ร้านค้าที่ 8 9 ขายใน lazada ลิงก์ร้านค้าที่ 4 7 8 ชอบแบบไหนก็ลองเลือกชมเลือกซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิป ตามพิกัดร้านที่ลงไว้ได้เลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับต้นไม้มงคลขายดีของเราในวันนี้ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหน ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิป และหากใครต้องการช่วยสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate จากค่าย Shopee ใต้คลิป หรือคลิปอื่นๆ เพื่อเป็นทุนให้เราสามารถทำคลิปแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆครับ
ฝากกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ถ้าคุณคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ สำหรับคลิปถัดไปจะเป็นสินค้าอะไรที่เรานำมาจัดอันดับติดตามชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ